กลุ่มธนบุรีพาณิชย์ค่ะ ทุ่มงบกว่า แปดสิบ ล้านบาท ปรับโฉมโชว์รูมลุมพินีใหม่นะคะ หวังที่จะดันยอดส่วนแบ่งทางการตลาดเพิ่มเป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ ภายในสิ้นปีนี้ค่ะ นายวีรชัย ชาวชาญกิจ กรรมการผู้จัดการกลุ่มบริษัทธนบุรีพาณิชย์ ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการได้กล่าวว่า เพื่อเป็นการสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการยังศูนย์บริการและโชว์รูม จึงได้ทำการปรับปรุงโชว์รูมสาขาลุมพินีใหม่ ให้มีรูปลักษณ์ที่ทันสมัยและเพิ่มความสะดวกสบายยิ่งขึ้น โดยศูนย์บริการมีพื้นที่กว้างขวาง มีช่องซ่อมถึง ยี่สิบเก้า ช่อง มุ่งตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ เพื่อรองรับการให้บริการที่คาดว่าจะเพิ่มมากขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ จากปัจจุบันที่มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการที่ศูนย์บริการแห่งนี้มากกว่า หนึ่งหมื่น คันต่อปี สำหรับโชว์รูมลุมพินีมีปัจจัยความพร้อมในด้านต่างๆครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นด้านสถานที่ ซึ่งตั้งอยู่ย่านศูนย์กลางธุรกิจใกล้กับแยกราชประสงค์ ถนนสีลม ถนนสาทรและแหล่งธุรกิจใหม่ๆ อีกทั้งยังมีพนักงานขายและทีมช่างที่มีคุณภาพไว้รองรับการให้บริการลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการให้เกิดความพึงพอใจสูงสุดด้วย มั่นใจว่าจากการปรับปรุงโชว์รูมครั้งนี้นะคะ ประกอบกับกิจกรรมทางการตลาดที่กลุ่มบริษัทธนบุรีพาณิชย์ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง จะสามารถเพิ่มส่วนแบ่งทางการตลาดได้จากเดิมที่ Mercedes-Benz มียอดขายในปัจจุบันที่ตัวเลข สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเพิ่มขึ้นเป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ ภายในสิ้นปีนี้อย่างแน่นอน ปัจจุบันกลุ่มบริษัทธนบุรีพาณิชย์นะคะ มีโชว์รูมทั้งหมด สาม แห่ง ประกอบไปด้วยโชว์รูมลุมพินี ซึ่งมีพื้นที่ขนาดใหญ่ที่สุด รองรับกลุ่มลูกค้าย่านธุรกิจใจกลางเมือง โชว์รูมงามวงวาน ซึ่งอยู่ระหว่างการขยายพื้นที่จาก หนึ่งจุดสอง ไร่ เป็น สี่ ไร่ รวมถึงโชว์รูมบางพลัดนะคะ แล้วก็สำนักงานใหญ่ที่ถนนราชดำเนินในปีนี้กลุ่มบริษัทได้ใช้งบประมาณในการปรับปรุงโชว์รูมและสร้างโชว์รูมใหม่ ตลอดจนกิจกรรมทางการตลาดหลายสิบล้านบาท มั่นใจว่าจากความมุ่งมั่นในการพัฒนาธุรกิจอย่างครบวงจร ทั้งในส่วนของการผลิตรถยนต์ตามมาตรฐาน Mercedes-Benz การเป็นผู้จำหน่ายที่มีโชว์รูมครอบคลุมพื้นที่กรุงเทพมหานคร และความพร้อมของบุคลากรที่ให้บริการแบบมืออาชีพ จะทำให้กลุ่มบริษัทธนบุรีพาณิชย์นะคะ ก้าวขึ้นเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่อยู่ในใจของผู้ใช้รถยนต์ระดับพรีเมียมตลอดไปค่ะ